สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะฮะ เฮ้ยครับพูด เฮ้ยไปจกคุณตาด้วย วันนี้มี เอฟ ซี มา ป้อนอาหาร
หมดแล้วอ่ะลูกเหลือแต่เปลือก
เหลือแต่ตะกร้าลูกเอ้ย
เปล่า หมั่นไส้มันอ่ะ เอาตะกร้าเปล่าโอ้ยืดไม่ต้องยืดเดี๋ยวเดินไปใกล้
ตะกร้าหมดแล้ว เหลือแต่ตะกร้าอุ้ยตดแตกด้วย เอฟ ซี มาเล่นกับคำคูณ หนูจะเอาอีก
ๆหนูจะเอาอีกหนูจะเอาอีกมันไม่มีแล้วลูก
หนูจะเอาอีก อือหือ
เห็นไหมมันว่างแล้วหมดแล้วอ่ะเนี่ยเหมือนเหลือแต่เปลือกอ่ะ
มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว คุณพี่เอฟซี
เอาจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อย
จับมือหน่อยเร็ว
จับมือหน่อย
จับมือเร็วคุณ
มันบอกว่ามืออยู่นู่นค่ะ
คุณ คุณพี่ เอฟ ซี หมดหลายร้อยแล้วลูก
คุณครับ
พอแล้ว มาเลยมา
ครับ คุณครับ ขอมือหน่อย ของวงหน่อยโอ้ shake hand shake hand
ลูกจับมือจับมือ
จับมือ เออ จับมือไม่จับ
เออ ไม่ค่อยจับมือเลย
อ๋ออย่างนี้เหรออู้ดาราหญิงแท้นี่แบบจับจับแตะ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 เหรอเรา
<laughs>
ขอหน่อยครับ ขอมืออีก
มา
บ๊ายบาย
มานี่ก่อน โอ้ย งอนแล้ว
โบบาน
เอา น้อยๆคุณตาน้อยๆอันนั้นเอาเจิมครับเจิม
อันนั้นจะทำอะไรอะคะ เจิม เจิมยังไงอะ
เจิมเจิมแคคตัสครับ
กินเลยกินแล้ว
ติดติดอันนี้ติดอันนี้ติดโต๊ะติดโต๊ะ
เอ้า
ติดโต๊ะ เออติดโต๊ะ เอาเจิมข้างในอะไรเจิมข้างในอะไร
เอ้า
คนเจิม
ไอ้เจิมก่อนแล้ว
อันนี้เชิญ
คุณคูณคุณคูณเจิมแล้วค่ะ
โอ้ยพากันกินน้ำหิวน้ำแล้วกัน อากาศร้อน เดี๋ยวค่อยไปกินนะ
เก็บไปไหนตั้งดี
ถอย ถอย โอ้ย
อ๋อ ถอย ถอยเขาจะ
ถอย ถอย ลูกถอย ถอย เขาจะเจิมดอกไม้ <laughs> ดอกไม้จะส่งไปให้เอฟซี
อย่าเล่น อย่าเล่นเราอะเราอะ
<laughs> ถอยลูกถอย
เราอะอย่าเล่น ได้คือนั่นมันสิลม
ว้ายถือคนโคตรครับ
เฮ้ยเร็วล้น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 เนี่ย
เออ อุ้ยหนาว
โอ้บอกเลยเด้อ
เออ
เอาอีกเอาอีก
หนาวหนาวหนาว
ขยับเข้าไปอีกลูก
เจิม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  เจิมเจิมเจิม
เออ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้นแคคตัสตาย
เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งยังไม่ได้ลูก
พอแล้วเดี๋ยวชื่นใจเดี๋ยวชื่นใจ เอฟ ซี ก็อยากให้ชื่นใจต่อไปด้วย
อยากให้ชื่นใจเอาอีกเอาอีก
ระวังล้มระวังล้มระวังแคคตัสล้ม
เฮ้ย
เต็มหลังกูเอา กินแล้วเย็นหมดกัน
แม่
เต็มหลังกู
เรียกว่าได้บุญกันทั่วหน้านะท่านผู้ชม
อันนี้งงไปกินน้ำเฉยเลย ปลุกเสก ปลุกเสกให้แม่ เอฟ ซี อ่ะ เจ๊เจ๊ปะปะโอ้ยเจ๊เล่นเก้าอี้แล้ว เจ๊เล่นเก้าอี้แล้วเอาออกก่อน โอ้ย เจ๊เล่นเก้าอี้แล้ว วันนั้นผูกขี่ไปบ้านนะเอ้ยเหมือนนั่งรถเบนซ์ ใครได้ขี่เจนะเหมือนนั่งเบนซ์นะครับนิ่มมาก ไปแบบนิ่มๆเลย ไม่บอกว่าชิกินน้ำจังหน่อยก็เอ้ย ได้เป่าน้ำเอ้ยโตได้กินบ่บักหลา โตได้กินบ่บักหลา คำคูณได้กินอยู่สองสามคำ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมาให้คำคูณได้กิน คลึกครื้นดีมากนะครับวันนี้ แล้วร้านกี่โมงแล้ว เอาไปส่งไผ่ จังโมงแล้ว ฮะ บรรยากาศตอนนี้ ดู ดูครับ โอ้ เอาหางฟาดนะครับดู โอ้ยแม่แนวบ่ล่ะนี่ ให้หัวหางฟาดคนว่ะ เป่าใส่ปาก เป่าใส่ปาก
เป่าลูกเป่า เป่าลูก ของแท้เลย
เสียเสียเพี้ยน
ตาเลย
เล่นไม่ดูคนเลย
รอรอ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับเอา
<laughs> กินเบิดมือเลยมึง โอ้ยโอ้ไงเออพอพอลูกเออ ปะปะ ปะมามามา มาเลยมาโอ้โอ้ยเอาอีกแล้วเจ๊จะปะปะ โอ้ยเจ๊เจ๊ <laughs> เจ๊เล่นเก้าอี้โอ้ยซนเหมือนเด็ก เพื่อเอาหอดวะ กินกล้วยกินกล้วย เจ๊หิวกล้วย
ยังไม่เคี้ยวเลย คือที่ใส่ไป
เฮ้ย หมดแล้วหมดแล้วโมบี ทำคุณทำไมไม่เจิมดอกไม้หน่อย
ต้น แคคตัสนะฮะไม้ประดับของน้องบัวบานนะครับท่านใดที่ประมูลได้ก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ
เล่นดิน เออกล้วยติดปาก กล้วยติด
มีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาทหรือหกบาทแล้วแต่ความใหญ่ ขอบคุณ
กล้วยติดปาก
กล้วย
โอ้
ซ้อมก่อนนะครับผม
จะหลับแล้วเอ้ยเอ้ยจะหลับแล้วจะหลับแล้ว เอ้ย ผมอยากนอนครับ ขออยากนอนหน่อยได้นี่ พี่พอพาข่อยไปนอนเน่ พี่พ่อพาค่อยไปนอนหน่อยค่อยอยากนอนแล้วตอนนี้ เออเฉยเฉยเออเออเขียนดีเล่นเออ เขียนดีเล่นเฮ้ยไม่ปะ ปะปะลุกมาเอา มามา หนูเล่นดินทำไม หนูเล่นดินทำไม เฮ้ย อี เล่นดินทำไมนี่ อย่าเล่นดินมันฝุ่น แม่พี่พี่ เอฟ ซี เขากิน ก๋วยเตี๋ยวอยู่เล่นดินได้ไงเนี่ย ตอนนี้อยู่ไกลกันถ้าอยู่ใกล้กันแล้วมีมวย โอ้โห แม่ค้าเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว แม่ค้าเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว <laughs> หาหลับหานอนไปนอนพักผ่อนแล้ว แล้วตอนเย็นเราเดี๋ยวจะพาไปขี่ทัวร์ขี่ทัวร์นะเที่ยวทัวร์หมู่บ้านนะครับ ฝาก เอฟ ซี เฝ้าติดตามคลิปวิดีโอเราด้วยนะครับ ถ้าไม่คลิปวิดีโอก็ไลฟ์สด ให้ได้ดูบรรยากาศสดๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็เออโอ้ยหางมันเป็นจะไดหางนี่ เฮ้ยไปรุ่น ไปโอเคนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วย เขาไปส่งบ่ อู้ จักถ้วย
เพราะว่าเขาจะมาเอา
เพราะว่าเขาสีมาเอา จักถุง เข้าเมื่อวานไหม
เข้าเมื่อวานไหม น้อยกว่าเมื่อวานห้าถุงยี่สิบถุง
วันนี้ยี่สิบถุง เมื่อวานส่งฟรี
ได้แล้วจะก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ว่าเขาว่าสิมาเอา
เหรอโอเคนะครับ
เขามาเอา
ไปแล้วครับสวัสดี